สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่ม skin ROV และกิจกรรม ROV เดือดที่สุดในประเทศไทยนะครับผม โอเค ทุกคนขอโทษด้วยจอมันยอดไปนิดนึงนะ ถ่ายปกแล้วก็ลืมไงทุกคนแก่แล้วไงขอโทษด้วยนะครับผมตรงนี้ จัดทรงกันตรงนี้เลยนะ โอเคก็วันนี้จะมารีวิวแบบสองกิจกรรมแบบชิลๆนะครับผมใช้คูปองฟรีล้วนนะ โอเค กิจกรรมแรกครับ กล่อง skin ultimate ยี่สิบห้า คูปองนะ แล้วก็จะมีอะไรเก็บตกก็ซื้อไป อันนี้คือกล่องโรงเรียนน่าอยู่นะครับผม แปดสิบแปด แพงนะ แปดสิบแปด สำหรับ skin เซตนี้นะครับผม แล้วมันเป็นการสุ่มด้วยนะ อ่ะ ซื้อไปก่อนครับ เก็บเก็บตกไปนะ เออ ได้อะไรก็ตามนั้น เพราะว่าขาดเยอะเหลือเกิน ไอเรามีดินสอไปโรงเรียนแล้ว เรามีกบเหลาแล้วนะครับผม เอ้ย โอ้โห โคตรคิดถึงกบเหลาแบบดึงงัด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 แล้วก็เทนะครับผม โอ้โห น่ารัก น่ารัก โอเค ต่อไปอีกอย่างหนึ่งครับ ก่อนไปถึง skin ultimate ขอตรงนี้ก่อน skin ถาวร สองร้อยเก้าสิบเก้า คือแพงมากนะทุกคน มีของดีอยู่สองอันแค่นั้นนะครับผม เป็น S Dreamer กับตัว Celestial Please นะครับผม ของเยน่านะ แต่งโปรไฟล์สวยมาก skin นี้ นอกนั้นก็คือเกลือนะ อันเนี้ย เออ ก็แพงอ่ะ เออ แต่ว่ามันเป็น limited ที่แบบสวยนิดนึงนะครับผม ก็แล้วแต่ทุกคนนะ เออ แต่ว่าก็ผมมีคูปอง limited เยอะไง ซัดให้หมดนะครับผม ห้าพันสี่ร้อย ตรงนี้ มับเข้าไป สุ่มนะ แบบนี้คือสุ่มนะครับ ถ้าเป็นกล่องคือสุ่ม ถ้าเป็นตราอัญเชิญคือคุณเลือกเลย
ข้องใจงั้นเหรอ ตัวตัวกันสักรอบเป็นไง
ปิ้ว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 นะครับผม นี่ตัวตัวสักรอบไปล่า โอเคครับผม อ่ะ ตามนี้ แล้วก็เดี๋ยวอย่าเพิ่งก่อนไปถึงกล่อง ultimate แนะนำกันก่อนนิดนึงว่าวันนี้นะครับ วันที่สิบสี่นี้ก็คือพรุ่งนี้ตอนเที่ยงคืนเนี่ย ไอตัวโปรเติมปองเนี่ยจะหายไปแล้วนะครับ อยู่ อยู่ตรงไหนไม่รู้โปรเติมปองนะ โอเค อยู่ตรงนี้ทุกคน อยู่ตรงสลามนะ รูปสลามตรงนี้นะ แล้วก็หาคำว่า skin collab สลามนะครับผม แล้วก็ดูตรงนี้ เติมปองต้นเดือนนะครับผม นี่มันหมด หมดเขตคือวันที่สิบสี่นะครับ ตอนเที่ยงคืนนะ ถ้าใครจะสุ่มไม่ว่าจะเป็นฉี่หรือว่าอิกกี้นะครับ ยังไงก็เติมไว้ก่อนเท่าไหร่ก็ได้ สิบบาทในเว็บไซต์ Gor Or For ก็ได้ ก็จะได้รับโทเค็นฟรีไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวสิ้นเดือนคุณค่อยตัดสินใจอีกทีว่าจะเอาไม่เอา และการเติมเนี่ยครับ คือเวลาคุณไปเล่นกิจกรรมฉี่อย่างน้อยคุณก็เปิดได้ สิบหก ช่องอะไรเงี้ย เออนะ มันก็จะได้ประหยัดไปแบบคุณจะได้ skin legend ด้วย แล้วก็ของเบี้ยใบ้รายทางนะครับ ส่วนอีกกี้ก็เช่นกัน คุณก็จะได้เอฟเฟกต์รูปโปรไฟล์อะไรเงี้ยสำหรับแค่โทเค็นฟรีนะ เออ แล้วเอาไม่เอาอีกเรื่องนึง แต่อย่างน้อยไม่อยากให้พลาดตรงนี้ไว้นะครับผม โอเคไปเราไปซัดตรงนี้เลยครับ skin อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ กล่อง ultimate นะขออ่าน rate นิดนึงสำหรับกล่อง ultimate ครับ วิมันปรับลงนะรอบก่อนอ่ะคนได้กันหึมห้ำนะครับผมเป็น สองเปอร์เซ็นต์ แต่รอบนี้มันเหลือ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ รอบก่อนมันน่าจะ bug น่าจะลองลองงานแล้วก็อ้าวโดนนะครับผมก็จะมี หลายตัวเหมือนกันนะ ultimate ตัว top top นะก็จะเป็นเฮเลนลูกนะครับผมหรือว่าใครอยากได้ตัวชัวร์หน่อยก็ไป ลุ้นในตัว ซื้อเยอะลดยับนะครับแต่นั้นนะมันคุณต้องหา refresh หาอีกนะ โอเคผมซัดไปก่อนกี่คูปองอ่ะสิบห้าคูณยี่สิบห้า สามร้อยเจ็ดสิบห้าเอาเรื่องเหมือนกันนะแต่ว่าของเกลือของมันคือดาบอันละสิบห้าคูปองนะ ก็จัดไปเลยวัยรุ่นเปิดทีเดียวสิบห้าต้องมีแตกบ้างดิ แตกหน้าม้าเลยดิ โอ้โหเหมือนเดิมเลย เหมือนคลิปที่ครั้งที่แล้วที่ผมเปิดกล่องแบบนี้เลยนะครับผมได้สิบหกดาบเหมือนกันเป๊ะ นะตอนนี้ดาบผมมีหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวบัตเตอร์ไฟฟินิกนกฟินิกเดี๋ยวอาจจะต้องโดนผมนะ โอเคค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆผมยังขาดการ์ดอยู่อีก สองใบมั้งที่แบบคือใบหนึ่งยังไม่ได้ทำ quest อีกใบหนึ่งยังไม่ได้ยังหาไม่ครบนะครับผมก็อาจจะไม่ค่อยรับละก็แต่ถ้ามีก็ก็เอามาขายได้ครับผมเออก็เดี๋ยวก็ถ้าถ้ามีมาขายก็ซื้อนะครับผมราคาก็ขึ้นตามนี้นะให้ให้เลยนะ ขายผมอ่ะอาจจะขายไม่ได้แพงแต่คุณได้เงินชัวร์ไม่ต้องไป มั่วสุมกับมิจฉาชีพนะครับผมโอเควันนี้ก็หมดนะครับสำหรับกิจกรรมช่อง Gor Or For พรุ่งนี้สำคัญมากครับเหมือนว่าจะมีข่าวว่าลิเลน่า Wishing Out นะลิเลน่าแปดปีของเราจะกลับมาเป็นครั้งแรกนะครับผมไม่นับงานที่หวนคืน skin ไปแล้วสองครั้งนะต้องกดในงานต่อคิวกันวุ่นวายจุงจังนะครับผม ครั้งนี้จะเป็น Official ในเกมเป็นครั้งที่สองนะครับครั้งแรกคือไม่มีการันตีแล้วก็แบบมันมันจะมันจะเขียนว่าใช้ยังไงก็ได้ไม่เกิน ห้าพันห้าร้อย หรือ ห้าพันแปดร้อย เฮ้ยแต่ ผมคลับคล้ายคลับคาว่าไม่มีเลยไม่มีการันตีเลยแบบโหดร้ายมากแต่ว่าก็คนโดนกันประมาณ ห้าพันห้าร้อย ห้าพันแปดร้อย อะไรเงี้ยที่ที่แบบหนักๆนะ สี่พัน สามพัน ก็มีตะปะปลายนะครับพรุ่งนี้กิจกรรมมันจะเป็นยังไงก็กด Subscribe ช่องนี้ไว้ก่อนรู้ก่อนแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับผมบายจุ๊บช่วงนี้ไม่ได้เล่นกันเยอะ